สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เพื่อนๆรู้จักต้นปาริชาตกันใช่ไหมคะ ปาริชาตเป็นดอกไม้แห่งสวรรค์ ใครได้สูดดมกลิ่นของดอกปาริชาตจะระลึกชาติได้ ความเป็นมาของต้นปาริชาตนั้นมีหลายตำนานค่ะ หนึ่งในนั้นคือตำนานการกวนเกษียรสมุทร ต้นปาริชาตเกิดจากการกวนเกษียรสมุทรของเหล่าเทวดาและอสูร และต้นปาริชาตนี้พระอินทร์ได้นำไปปลูกไว้ในสวนของพระองค์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต้นปาริชาตอยู่บนสวรรค์เรื่อยมาจนถึงยุคพระนารายณ์อวตารปางที่ 8 เป็นพระกฤษณะ พระองค์ทรงพานางสัตยาภาพระชายาองค์โปรดไปเที่ยวสวรรค์ เมื่อนางสัตยาภาเห็นดอกปาริชาตเข้าก็ชอบมาก จึงขอให้พระกฤษณะขโมยต้นปาริชาตมาปลูกไว้ในสวนของตน พระกฤษณะก็ขโมยค่ะ แล้วก็นำมาปลูกไว้ในสวนของนางสัตยาภา แต่ก็เกรงว่านางลุกกมินีชายาอีกคนจะน้อยใจ จึงปลูกต้นปาริชาตไว้ในสวนนางสัตยาภา แต่หันกิ่งก้านไปทางสวนของนางรุกกมินี เวลาที่ดอกปาริชาตร่วงหล่นจะได้ตกใส่สวนของนางด้วย ด้วยเหตุนี้เองต้นปาริชาตจากสวรรค์จึงได้ลงมาอยู่ยังโลกมนุษย์ เมื่อพระอินทร์รู้เรื่องเข้าก็เกิดการสู้รบกันขึ้นระหว่างพระกฤษณะกับพระอินทร์ค่ะ การรบครั้งนี้นั้นพระอินทร์แพ้ค่ะ ต่อมาต้นปาริชาตได้กลับสู่สวงสวรรค์อีกครั้งหลังจากที่พระกฤษณะสิ้นแล้ว และที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต้นปาริชาตจะอยู่นอกเมืองดาวดึงส์ออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในอุทยานใหญ่ที่มีชื่อว่าบุญตริกวัน ซึ่งมีกำแพงล้อมรอบทั้ง4ด้าน โดยต้นปาริชาตจะตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางสวน กล่าวกันว่ายามที่ดอกปาริชาตบาน จะมีเหล่าเทพบุตรเทพธิดามาเล่นสนุกสนานกันใต้ต้นปาริชาตเป็นจำนวนมาก หากกลิ่นดอกปาริชาตที่โชยโรยรินมาต้องกับเทพบุตรเทพธิดาองค์ใด จะทำให้เทพบุตรเทพธิดาองค์นั้นระลึกชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ และถ้าหากเทพบุตรเทพธิดาองค์ใดต้องการดอกปาริชาตมาทัดหูมาเก็บเอาไว้ เพียงแต่เข้าไปอยู่ภายใต้ต้นแล้วยื่นมือออกไป ดอกก็จะร่วงลงมาถึงมือเองราวกับรู้ใจ หากรับไม่ทัน ดอกปาริชาตนั้นก็จะลอยละล่องอยู่กลางอากาศไม่ตกถึงพื้นนะคะ จนกว่าจะมีเทวดาผู้ต้องการยื่นมือมารับเอาไป และภายใต้ร่มของปาริชาตจะมีแท่นศิลาอันหนึ่ง ชื่อว่าบรรดุกัมพลศิลาอาสน์ มีสีแดงดั่งดอกชบา และอ่อนนุ่มดั่งฟูกทิพย์ ในยามที่พระอินทร์นั่ง แผ่นศิลานี้จะอ่อนยุบลงเหมือนกับนั่งลงบนปุยนุ่น ปาริชาตนั้นไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาค่ะ แต่มีความงามที่อัศจรรย์ถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบกับพุทธสาวกของพระองค์เลยทีเดียว ในวรรณคดีทางพุทธศาสนาเช่น เตภูมิกถา และกามนิตวาสิฏฐี กล่าวไว้ว่าต้นปาริชาตคือต้นทองหลาง อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระอินทร์ มีดอกสีแดงและจะบานทุก100 ปี ทุกครั้งที่บานก็จะส่งกลิ่นหอมและมีแสงสว่างไสวไปทั่ว ส่วนในโลกมนุษย์ ต้นปาริชาตหรือทองหลางนั้น ถือว่าเป็นไม้มงคลตามความเชื่อแบบไทยมาตั้งแต่โบราณ ว่ากันว่าหากบ้านใดปลูกต้นทองหลางเอาไว้ จะมั่งมีด้วยทรัพย์สินและเงินทองล้นหลาม ส่วนดอกทองหลางจะมีรูปทรงสวยแปลก สีแดงสดสะดุดตา ใบมีสีเหลืองดุจทองทา มองดูแล้วสดชื่นใจ มักนิยมนำมาใช้ในพิธีมงคลตามความเชื่อทางศาสนาพุทธ พราหมณ์และฮินดู โดยในหนึ่งก้านนั้นจะประกอบด้วยใบ3ใบ ทางฮินดูเชื่อว่าแทนความหมายของตรีมูรติ ที่คัมภีร์บุราณะหมายถึงเทพเจ้าทั้ง3ก็คือพระพรหม พระศิวะ และพระนารายณ์ ผู้คนจึงมักนำใบทองหลางมาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีมงคล ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเสาเอกเพื่อปลูกบ้านใหม่ ตั้งศาลพระภูมิ หรือในพิธีแต่งงาน ทองหลางอันเป็นตัวแทนของต้นปาริชาตในแดนมนุษย์ จึงเต็มไปด้วยสรรพคุณมากมาย แม้ว่าจะไร้ซึ่งกลิ่นอันหอมหวนชวนให้ผู้คนระลึกชาติได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เพราะหากทุกคนระลึกชาติได้ โลกนี้ก็คงวุ่นวายน่าดูค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ